วิถีชีวิตแบบบ้านๆพี่น้อง สาวน้อยปัดข้าว
หึ
อ่ะตามเลยเนาะ
ไป ใช่ผู้สาวผู้สาวเอาหมนี่บ่ทันนี่บ่ เพื่อนนั่งได้เพื่อนผู้สาว นี่
ดุงขมุนแบะได้
ฮะ
ดุงขมุนเอิ้น
เอาตามตามนี้ น้อยๆซ้ำนี่ก็จักซอย
อืม
ได้ต้องหุ่นเราเลี้ยวมึงอย่างเลี้ยวมึงข้างล่างตัดไปเขาปั๊บเขาจะอยู่เนาะ โอ้ยไม่หมด
ดาวไหนยัง
มันปวดหมูขึ้นบ่ ปวดหมอ เออพี่น้อง สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ มื้อนี้บ่าวไทยสิพา เอฟ ซี มาหาเลาะเบิ่งอ่าวิถีชีวิตของ อ่า หมู่บ้านชนบทเนาะ หมู่บ้านชนบทเนาะ มื้อนี้การตำข้าวของเด็กน้อยอยู่ในเขตชนบทพี่น้อง
ขี่รถลงเลยเว้ย
จะปั้นนี่ก็ได้
อ่าสองคน คนละคกพี่น้องเลยโอ้
เดี๋ยวบ่าวไทยสิพาไปเลาะเบิ่ง
มันก็คกหนึ่ง
อ่า
น้องๆนักเรียน ปสี่ตำข้าวช่วยพ่อแม่ในเขตชนบทเฮาพี่น้อง
เอาให้ สองคกพี่น้องเลย ก็คกหนึ่ง จักปีอะไรล่ะจะจักปีแหละ
สิบเอ็ด
สิบเอ็ดปี บ่ โอ้สิบเอ็ดปีบ่
สิบเอ็ดปอได้เจ้าเฮียน
คือว่ายังหน่อยๆอยู่เนาะ
บ่นาง เจ้าเฮียนปอได้
เขาเฮียนปอได้
ปห้า
ปห้า
เออ
โอ้
ปห้า
บาดผู้นี้ได้สันจักปีแหละ
จักปีน้อง
เบิ่นสิบสอง บ่ฮอด โอ
เท่าใด
้
แสกขมอง
ซ้ำๆกันมาจะได้เนาะสิบปีสิบเอ็ดปีนี่ประจัก
บดมุจิต เตอะบ่ สิบปีแล้วว่ะ
เท่าไหร่สิบปีโอ้
สิบปี
แสดงว่าผู้นี้
เฮียน เฮียนปสี่บ่
เฮียนปสี่หรือปห้าผู้นี้เนาะ
ปสี่
ปสี่เออ ผู้นี้ใหญ่กว่าแต่ว่า
มี
อายุหลายกว่าแต่ว่าร่างกายน้อยกว่าคนนั้นน้อยหนึ่ง อ้าวเป็นวิถีชีวิตแต่น้อยจนใหญ่พี่น้องเอ้ย จักเวียกจักงานเด้
น้อยๆครับมีเวียกมีงานเนาะเบาไกล
แม่นแม่นแม่น จักเวียกจักงานพี่น้องเอ้ย เอาตามตาม เพื่อสิได้กินข้าวบ่แม่นง่ายพี่น้องเอ้ย
น้อยก็น้อยมักเพชรขี้หนูเนาะ เฮ็ดเวียกได้ คุณพี่น้อง